อะไรกันท้อคุณกลับจะทำอ,ยอ, like อะไมอเม็ตโอเมอเล็ตขนมปังมัเข็หลังมะเขือเทศผลไม้น้ำปลาทั้งหมดเนสามดอนโอเคนะโอเคจ้าจ้าโอเคโอเคโอเคไม่ใช่ไมีใบ่ My friend uh you have our ticket to Belfast? ่ not yet. You are my driver. Yeah yeah. Oh, okay. บัตรหนึ่งวันสามสิบเจ็ดดอลลาร์ราคามันขึ้นปใช่นาน Your ticket and uh, we take a picture. Yes, and uh, you lost ticket and uh, mm -hmm. you have a picture and uh, you're inside the temple. Oh, okay. I, I can Check take a picture. to get the temple. Yes, okay. Yeah. So I have to take a picture. yeah In case of losing it. Okay. Yes. And uh, you book the small tour. Yes. Yeah, so right now here. Okay. And start go to Angkor first. Yep. and then สะบาย n น and then t a เ e l t a ต e l and then t a prum okay and then is มบัต okay. ิโ d ยส finish you see the small tool and the ห e วไอ okay and one yes two three four five yes okay okay เอาจีแค่แค่นี้ก็รลอแเราอ่ะยังไม่ได้เราดูเมฆไม่มีเลยอ่ะแบบไม่มีจริงอ่ะท้องฟ้ามัน มันสดใสขนาดนี้ได้ไงวะตายผมโอเค so my friend นะนะ he walks inside you u e s t h Temple at Angkor Wat first you see ที่น as come back you you find me t here on the way yeah yeah okay you will be here yeah yeah okay yeah you have a number WhatsApp นะ you have a I don't have, I don't have. But yeah. I have Cambodian number. Yeah. And this one? You have Telegram or? No, I don't have anything. And uh, me and? I uh, don't have, but I have Line. Oh, you have Line? Yeah. Uh, line is broken. <laughs> oh, okay, your Line is broken. Yeah. What about Facebook? Yeah. Messenger? saya jangan di sini je. What? So what to yeah, okay. oh, sorry. what in Thailand? I'm professional photographer. I show you the best spot inside We mm -hmm. take my camera and then send to you the mm -hmm. only one photo, one uh, inside it's a temple and the best spot when, uh, when you walk and the cell, pool, you don't know best the spot. Spot. Yes. Oh, so, <laughs> Oh, okay. I'm fine, I'm good. <laughs> Thank you. My droma might be the best one to do my camera and then I send to you from ready after you can choose. You can select the photo, if photo you like. I will send to you if it's unlike, you can delete. Okay, the picture we have five cover, sweet cover, all these are temporary okay. specs. People come the morning to see mm hmm. the sunrise. We mm hmm. yeah. stand here to take a photo. Yeah, I I don't want it. Thank you. Thank you two photo one dollar. อ่าหนึ่งรูปยี่สิบาทไม่เป็นไรครับยีสิบบาทดีสบายละครบาตคุณรีวิน่งดอลลาร์ที่ถ่าะรูปเหรอ No, thank you. So โอเคทุกคนก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยเขาอยากให้ผมถ่ายรูปกับเขาให้ได้อะแต่แต่ผมไม่อยากถ่ายรูปอดีคือผมแค่อยากเดินไปเรื่อยๆนะ No thank you มันจะเริ่มจากราคาหนึ่งดอลลาร์หนึ่งรูปแล้วพอเดินไปสักพักเขาจะเดินตามเราไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นสองรูปหนึ่งดอลลาร์นะ แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากถ่ายรูปทุกคนรู้ว่าคือแบบทุกครั้งที่ผมเอาของออกมาจากกระเป๋าอะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับคือแบบทุกครั้งที่ผมเอาของขออกมาจากกระเป๋าอะผมรู้สึกวแบบ่าเหมือนผมจะทําอะไรหายไปสักอย่างเลยอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าเมื่อกี้ผมใส่ของกลับมาครบหรือเปล่าตอนผมหยิบกระเป๋าตังค์ออกมา โอเคททุกทเอบนล่ทขน้ะถึงแล้วทุกคนหนึ่งสองโอ้โหเช่ยคนโคสวยสวยมากอะแบบถ้ามาแบบตอนพาที่ตกมันจะแค่ไหนวะคือแบบ นี่เห็นปะมันใหญ่มากมันใหญ่แบบอลังการเลยอ่ะดูดิแล้วแบบน้ำที่ล้อมรอบอยู่แบบโอ้โหผมไม่แปลกใจทำไมคนถึงมากันเยอะละผมดีใจอ่ะทุกคนคือแบบดีแล้วที่ตัดสินใจมาคือผมจะข้ามกัมพูชามาแล้วยตอนแรกผมจะไปเวียดนามเลย คิดไม่ผิดจริงที่มาโอ้โหโอ้ไม่กอดดูใน youtube กับเห็นของจริงมันต่างกันเยอะมากเลยไม่เหมือนกันเลยสักนิดแบบคนละเรื่องคนละเรื่องแบบคนละเรื่องอ่ะและ้วยิ่งเข้าใกล้มันยิ่งแบบสวยอ่ะแล้วมันโอ้โ oh, ห oh. ท้องฟ้าโปร่งผมเข้าใจแล้วทำไมคนถึงแบบคนถึงมากันตอนแบบพาดีขึ้นอนะ่ะ เพราะเหมือนว่าพริตมันจะขึ้นฝั่งสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้เอ็มใน่ดีมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วงานให้เอ็มในปัจจุบันมาพาโทวรนครวัดต่อเองแล้วกันนครวัดกว้างกว่า1,620,000ตารางเมตรไม่ใช่ความกว้างของหัวใจผมแน่นอนแต่บางทีมันก็ใกล้เคียงแหละเพราะมันกว้างพอที่จะทำให้เราหลงอยู่ในนั้นทั้งวันตามหลักเราควรที่จะมีแผนว่าจะไปตามจุดสำคัญตรงไหนก่อน มันเลยทำให้ผมรู้ว่านครวัดมันใหญ่มากจริงๆแบบจากตอนแรกที่เต็มไปด้วยผู้คนยิ่งผมเดินเข้าไปลึกเ,กเกรืเ่อยๆเรื่อยๆคนก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงนจนตอนนี้ไม่เหลือใครเลยหลังจากที่ผมเดินเข้ามาลึกลึกไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง <c oughs> คือตอนนี้ <c oughs> ไม่มีคนเลยเงียบแบบเงียบฉีจากแบบตรงที่มีคนเยอะๆใช่ปะ ไม่มีคนเข้ามาดูเลยตรงนี้เลยเพราะงั้นที่ของผมสบายใจอากาศเย็นด้วยตรงนี้ผมขอพักก,การที่ได้อยู่คนเดียวกับความเงียบนั้นกลับทําให้รายละเอียดเล็กๆ<ต>ชัดขึ้นอย่างประหลาดแบบไอ้ภาพแกะสลักบนผนังอันเนี่ยถึงจะถูกการเวลากัดเซาะจนเลือนลางแต่มันก็ยังมีพลังมากพอที่จะดึงสายตาให้หยุดนิ่งจนผมอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเมื่อพันปีก่อนภาพเหล่านี้คงจะงดงามยิ่งกว่านี้หลายเท่าและแทบทุกผนังที่ผมเดินผ่าน ก็เต็มไปด้วยงานแบบนั้นความอุตสาหะมาหาศาลที่มนุษย์ร่วมมือกันสร้างแค่คิดว่าต้องใช้แรงคนและเวลาเท่าไหร่ก็ขนลุกไปทั้งตัวแล้วแต่สิ่งที่น่าเสียดายคือพระพุทธรูปเกือบทั้งหมดจริงๆก็เรียกว่าทั้งหมดแหละถูกขโมยเสียนไปหมดแล้วจนในที่สุดผมก็มาถึงไฮไลท์ของนครวัดบาก,กันหรือปราสาทชั้นบนสุด ว่ากันว่าเป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสเมนสถานที่สถิตของพระเจ้าเป็นเหมือนศูนย์กลางที่รวมจักรวาลเอาไว้การจะขึ้นไปข้างบนไม่ง่ายเลยบันไดชันราวจะสิบองศาแต่ละก้าวคือบททดสอบทั้งร่างกายและจิตใจผมเงยหน้ามองอยู่พักใหญ่แล้วก็ตัดสินใจปีนขึ้นไปมือเกาะร่างกายโน้มไปข้างหน้าเหมือนกำลังท้าทายอะไรบางอย่างที่มันมองไม่เห็นเมื่อขึ้นมาถึงด้านบนแล้วเดินมาอีกนิด ก็จะเจอกับยอดตรงกลางที่ตั้งอยู่ท่ามกลางยอดทั้งสี่เปรียบเหมือนจักรพรรดิผู้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลผมยืนมองอยู่นานกว่าที่คิดทั้งที่มันก็แค่หินก้อนใหญ่ๆที่วางซ้อนกันแต่พอคิดว่านี่คือฝีมือของมนุษย์เมื่อพันปีก่อนหัวใจผมกลับเต็ไมไปด้วยความสุขแ,แปลกๆความสุขที่ไม่ได้มาจากการครอบครองอะไรแต่มาจากการได้ยืนอยู่ตรงนี้มองสิ่งที่ยิ่งใหญ่และปล่อยให้มันสะท้อนกลับเข้ามาเติมเต็มหัวใจอีกครั้ง ระหว่างทางเข้าสู่วัดบายอนเราต้องข้ามสะพานหินหนาคราชที่สองฝั่งเต็มไปด้วยรูปปั้นหินเรียงรายฝั่งหนึ่งเป็นเทวดาอีกฝั่งหนึ่งเป็นนสูรตามมหากาบอินเดียกวนเกษตรสมุทรที่ทั้งสองฝ่ายร่วมแรงกันโบกทะเลน้ำนมเพื่อส่อหาน้ำอมฤตแห่งความเป็นอมะตะสะพานนี้จึงไม่ใช่แค่สะพานธรรมดาแต่มันเป็นเหมือนประตูที่เปิดสู่จักรวาลและนำเราเข้าสู่ศูนย์กลางของนครทม พอพ้นประตูเมืองเข้ามาความรู้สึกมันเปลี่ยนไปทันทีเหมือนก้าวข้ามจากโลกที่เรารู้จักเข้าสู่ดินแดนที่การเวลาแทบจะแตะต้องไม่ได้นครธมเมืองหลวงเก่าเงียบสงบแต่ยังคงทิ้งร่องรอยของความยิ่งใหญ่ไว้ชัดเจนตรงกลางคือวัดบายน์วัดประจำราชธานีใหม่ของพระเจ้าชัยวรมันที่7ที่นี่สถาปัตยกรรมจัดเต็มทุกรายละเอียดเป็นสไตล์บาโรคแมที่แตกต่างจากนกครวัดอย่างชัดเจน เต็มไปด้วยหอคอยหิน49ยอดแม้วันนี้เหลือเพียงแค่37ก,ก็ยังคงความสวยงามไว้ได้ไม่เปลี่ยนแต่ละยอดยังมีเสศษพระพมมสีหน้ารอยยิ้มสงกสื่อถึงการเฝ้ามองผู้คนทุกทิศผมเดินไปเรื่อยๆจนเผลอหลงเข้าไปในซอกหนึ่งคท <น S 1> ี่กล<ป>ายเป็นบ้านของข้างข่าแล้วก็กินผมว่าเนี่ยคือกินขี้ข้างเข่าได้ยินมานะ กลิ่นแย่มาทุกคนผมหาทางออกไปก่อนไม่เข้าเละเราก็ไปรอบๆดีกว่าเนี่ยผมอยู่ข้างนอกนี่งี่เสียงแบบคางคเขาแบบจิ๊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 บอยู่เลยมาอันนี้ผมเชื่อว่านะผมน่าจะมาอยู่ด้านหลังแล้ะอ่าทุกคนแค่มองขึ้นไปก็เจอแล้วอะ่ะเนี่ยดูดิเห็นปะ่ะหินหน้าคนอันใหญ่มีทุกเสาเลยคือมันเป็นทุกเสาที่อยู่ข้างบนจะเป็นหินหน้าคนผมว่าตรงเนี้ยมันถูกเลียงใหม่ทุกคนเห็นปะ่ะ แพทเทิร์นมันแปลกๆวะผมไม่รู้ว่ามันมันหายไปหรือมันเก่าอ่ะแต่มันดูเก่าไม่พร้อมกันอ่ะเห็นปะคือมันน่าถูกถอดออกก่อน่ะแล้วนี่เขามาเรียงใหม่ให้มันคล้ายเดิมมากที่สุดใช่ปะเก่งนะอจริงๆแบบคนที่เอาอะไรมาอย่างเงี้ยมารวมเรียงกันเป็นจิ๊กซอได้นี่มันคือโคตรจิ๊กซอจิ๊กซอในชีวิตจริงอ่ะทุกคนื่ยเหตุนี้เนาะแบบนักโบราณคดีเขาถึงสําคัญอ่ะต่อจากนครบายอน วัดที่3ผมมาถึงวัดตาแก้วจริงๆตอนนั้นร่างกายผมเหนื่อยมากทั้งอากาศที่ร้อนละอุและระยะทางที่ต้องเดินแต่พอเห็นวัดตาแก้วครั้งแรกผมก็ต้องอึง้งวัดนี้สูงถึง5ชั้นสูงกว่า50เมตรบันไดหินเดิมแต่ละขั้นสูงเกินมาตรฐานการออกแบบไปมากๆผมใช้เวลาหามุมและจังหวะในการก้าวขึ้นอยู่นานมันชันอ่ะทุกคนคือ ผมไม่กล้าเดินมันเดินเต็มเท้าไม่ได้ด้วยล่ะไม่รู้ว่าฝรั่งเขาเดินกันยังไงเนาะแบบเดินแบบไม่จับด้วยที่วัดตากแก้วนี้เองยังมีเรื่องเล่าน่าสนใจระหว่างสร้างวัดฟ้าผ่าที่หอคอยหลักคนโบราณมองว่ามันเป็นลางร้ายจึงหยุดการก่อสร้างไปเลยทําให้วัดนี้ถูกทิ้งร้างซึ่งมันสร้างสเสน่ห์บางอย่างแบบที่วัดอื่นไม่มี ไปลงมาถึงข้างล่างแล้วผมจะบอกว่าขาสั่นทุกก้าวที่เดินลงแบบสั่นกิกๆกๆกกแล้วมือต้องจับบันไดด้านหลังไว้ตลอดอ่ะไม่งั้นโอ้โหตกแน่โคตรน่ากลัวเลยอ่ะทุกคนหลังจากเดินทางจากวัดตาแก้วผมก็มาถึงวัดที่4วัดตาพรมหนึ่งในวัดที่โด่งดังที่สุดของอมเขมรและเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังทูมเรเดอร์ทันทีที่ก้าวเข้าไป ความรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าสู่โลกผจญภัยเรากับทุกก้อนหินและรากไม้มีชีวิตของมันเองวัดตาพรมไม่ใช่แค่สถาปัตยกรรมเก่าแก่แต่เป็นวัดที่ถูกป่าไม้กลืนกินรากไม้ขนาดมหึมมาผลักดันหินสลักพันตัววิ่งไปตามผนังโบราณบางช่วงรากไม้พันแน่นจนกลายเป็นประตูธรรมชาติเหมือนธรรมชาติกำลังพยายามปกป้องวัดนี้และบางทีก็เหมือนจะท้าทายผู้มาเยือนทุกคน ทุกคนดูอันนี้คือแม่เป็นมุมมหาชนแบบสุดยอดมหาชนเลยนะแต่ดูคนดิคนก็มหาชนเหมือนกันผมถ่ายตรงน,นี้แล้วกันเยอะมุมมหาชนพอเดินออกมาจากวัดฝั่งตรงข้ามก็จะเจอสระสงซึ่งเป็นสระน้ำขนาดใหญ่หรือเขาเรียกว่าหนอนน้ำผมไม่แน่ใจมีอีกชื่อที่เรียกว่าพระอุโบสถน้ำ ซึ่งในอดีตเคยใช้เป็นสระสำหรับประกอบพธิธีกรรมทางศาสนาผมว่ามันจะดีมากนะให้เราได้ไปนั่งปิกนิกตรงนี้ตอนเย็นๆอะ่ะโคตรสวยเลยและแล้วก็จบลงครับการทัวร์นครวัดที่ที่ผมเฮ้ยเสียงหลงละที่ที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรก่อนที่จะมาเลยแต่กลับได้ความประทับใจกลับไปเต็มเปีย่ยมผมแนะนำมากๆอย่างน้อยควรมาสักครั้งในชีวิตถ้ามาได้นะ และตอนนี้เอ็มแน่ดีก็ขอกลับโฮสเทลไปพักก่อนเพราะไม่ไหวแล้วจริงๆเหนื่อยมากๆส่วนเอ็มในปัจจุบันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะเสียงเริ่มไม่ไหวแล้วไว้เจอกันอีกทีนะครับทุกคน วันนี้ผมไม่อยู่ตรงวงเวียนเลยสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะมันมีเหมือนเป็นแบบร้านอาหารสตรีทฟูด้ดริมคลองแล้วผมเลยไปด,ดูหน่อยดีกว่าแต่ผมกำลังคิดอยู่นะว่าเราควรกินหรือเปล่าะแต่ผมไม่อยากลองเท่าไหร่นะเพราะว่ากลัวท้องเสียเรายังต้องไปอีกนานอ่ะแค่แบบลองกินวันนี้แล้วท้องเสียขึ้นมาทําไง <c oughs> ไม่รู้เลยเข้ามถนนผมว่าเราไม่ควรข้ามตรงวงเวียนด้วย,ยคือข้ามถนนที่แคนเบอร์เดีย มันต้องใช้ทริกนิดหนึ่งก็คือเดินไปเลยอย่าสนใจเหมือนคนไทยหลายๆคนที่เดินเลยไปสนใจซึ่งจริงมันไม่ควรนะแล้วจริงรถควรหยุดไทยเด้วยแต่ผมว่าที่เวียดนามน่าจะโหดกว่านี้เดี๋ยวฝึกไว้ก่อนสรุปโดนชนนี่เหรอคน ร้านโหน,นี้ตามสั่งอันนี้เป็นแบบปลาเผาเป็นปลาเผาแคมโบเดียปลาเผาเขาเมรนั่นแหละไม่รู้เหมือนของไทยหรือเปล่านะแล้วก็อ๋อนี่ทุกคนลูกชิ้นทอดเหมือเลยส่วนมากมันจะเป็นแบบลูกชิ้นทอดกับอาหารตามสั่งอะใช่ปะแล้วก็ร้านขายน้ำแหมมีพิซซ่าด้วย เป็นแบบใช้ฟืนผมเดินริมถนนดีกว่าไม่อยากเดินเข้าไปในต่อนี่ตรงนี้ก็มีถ้วยเตี๋ยวเรือที่ผมเดินอยู่ร้เนี่นทุกคนเห็นปะมันเป็นร้านอย่างนี้หมดเลยอันนี้ก็เหมือนกันน,นี่เป็นอย่างงปิ้งย่างแล้วก็มีเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน แล้วผมว่าข้างหน้าก็น่าจะเหมือนกันแล้วถ้าเดินไปอีกร้านก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันโอเทุกคนผมได้ร้านะเป็นร้านที่คนเยอะๆเมื่อวานที่เดินผ่านนะชื่อว่าคาร์แมทเป็นร้านเดียวนะที่คนเต็มร้านร้านอื่นแบบไม่ค่อยมีคนขนาดนี้เดี๋ยวมาดูว่ามีอ่อสเตอร์ไฟล์หลบหลังนะ Beef Beef and Water Water อยากไรกิน ปลาลบลับไปอันนี้เขไม่รู้คืออะไรสรุปมันคือผัด A. เลยนั่นจริงด้วยเป็นแบบผัดน้ำมันหอยอ่ะกับข้าวรูปหัวใจว้าวแต่เนื้อดูดีอีกแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วไหตั้งแต่ร้านที่เป็นร้านส้มตำอ่ะโอ้โหมันโอเคนะจริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบอาจจะไม่ใช่ไทยมากนะครับถึงชื่อมันจะแปลกๆเขามีเป็นน้ำ,นำเป็นน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มพริกไทยดำมาอะไรด้วยกินกันี้ละมั้ง 3.5ดาอลลาร์ก็ร้อยนิดๆราคามันโอเคนะถ้าเทียบกับแบบอาหารรสชาติอย่างเงี้ยรสชาติดีแล้วปริมาณมันโอเคอะ่ะคือมันมั่นใจได้แน่ว่ามันอิ่มถ้าเทียบกับประเทศไทยละผมยังเซ็งอยู่เลย คือทุกครั้งที่ผมสั่งข้าวอะราคามันแพงแต่ปริมาณมันน้อยอะมันต้องสั่งเบิ้ลแล้วพอมันเบิ้ลปูแบบมันก็แพงเลยเอยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนั่นแหละแ,แบ่แบบงง ผมต้องไปที่พนมเปญแล้วนะวันสุดท้ายที่เสียบเนี่ยและวอนนี้8โมงแล้วเดี๋ยวต้องไปขึ้นรถตอน9โมงรถออก9้าโมงส5เอกให้ไปถึงก่อน30มนาทีผมไม่รู้มันอยู่ไกลจากตรงนี้ท่ไหนนะจะลองให้แบบที่ที่โฮสเทลเขาช่วยดูแลเดี๋ยวเรียกรถให้ไหน,นรึบว้าเ,เฟเรชดป่ะนี่คือเฟรชปะ่ะรึป นอ๋อนี้สุกไปหน่อยแต่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหดูดิแดดค่อยเดียวดูดีจัดเลยนะจริงจริงคือ egg Benedict มันคือไข่ที่มันเอาไปโพส c ในน้ำปะไม่รู้ดีผมไม่ช่วยวง,งั้นแต่มันไป็มุนหมุนในน้ำมาที่แบบเทลงในหม้อแล้วก็วมุนหมุนอนะ่ะมันจะมาคู่กับ muffin โอ้กาแฟก็ดี mm hmm. mm hmm. โอกาแฟอร่อยเลยทุกคนหออ่าฮ mm ้าจะเช็คเอาท์เฮลเลาร S yes. Where are you going today? s o m ไปที่ไหนเอ่อวันที่พนเปญไปโอ้โห t o นไแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โ e โอ y d ห o อ e โห r อ้โหอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โ e โอ้โหโ นี่ก็บรรยากาศยามเช้าของเสียมเรียบนะก็ดูแบบเหมือนประเทศไทยต่างจังหวัดแหละเอาจริงๆแต่แล้ถามวุ่นวายไหมนะผมว่าไม่วุ่นวายนะแล้วก็ตั้งแต่ที่ผมอยู่มาเนี่ยประมาณ2วันผมว่าทุกอย่างมันก็โอเคอะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันดูน่ากลัวมากกว่าปกติหรือว่ามันอันตรายอะทุกอย่างก็โอเคเฟลลี่เหือเป็นเพราะผมได้โฮสเทลนีด้วยมั้งไอ้โฮสเทลเนี่ยมีทุกอย่างเลย <c oughs> คือมไม่ต้องออกไปไหน ทำกิจกรรมอะไรบอกในโฮสเทลและคือราคามันถูกกว่าข้างนอกด้วยเว้ยราคามันถูกกว่าเราออกไปหาเองอะทุกอย่างเลยดีหมดเลย I have uh, two, two dollars นี่วันนี้ two dollar ใช่ two dollar โอเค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  Hope we will see each other again โอ a ค okay, yeah. okay. okay bye bye thank you so bye. much thank you have a good day m y f r i e n d okay w นึ t t สองสา o u ช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค h e ใช่ค่ะ่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะนช o ค่ะใช่ค่ะใ่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่า่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใ่ค่ะ e ช่ค่ะใช่ค่ะใชค่ะใบบคอยใช่อ่ะใช่างะอกะใช่ค่ะใช่ค่ะใค่ะใช่ค่ยใช่เ่ะใช่่ะใช่คค่ะใช่่ะใ่ค่ะกง่่ะมากเลยไม่เหมือนกันเลยอืมแค่นิดเดียวเองนะ แต่ด้ยวยความที่แบบเมืองมันเล็กแหละแต่มันก็ดีมีข้อดีคือถ้าเราพักอยู่แถวกลางๆอ่ะเราก็เดินอยู่แถวนั้นแหละเราไม่ต้องแบบออกไปไหนไกลคือทุกอย่างมันกระจุกอยู่ที่เดียวอะ่ะเพราะงั้นมันเทียยเท่ยวง่ายมันเที่ยวง่ายไม่ต้องมีรถก็ได้เดินได้หมดเลยแต่ถ้าออกมาไกลหน่อยอะ่ะอันเนี้ยจะเริ่มยากละคือแทบแบบจองที่พักไกลจากจุดศูนย์กลางอะ่ะมันต้องนั่งเข้าไปทุกวันเนี่ยล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจะมีอะไรหรือเปล่าไ์อเมริกาโน่โนโนชูบ์ Okay. ผมต้องไย่าเหมือนอะไรอ่ะเหมเหมือนกาแฟาที่ออฟฟิศผมเลยดือตูกดออฟฟิศอืม,อมก็โอเคกับ45บาบทแหละตามราคา เออไม่เช้าตอนที่เช็คเอาท์ใช่ปะ่ะไอพี่ที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ของโฮสเทลอ่ะเขาบอกว่าผมคนไทยใช่ไหมเขาก็กอ,อ๋อใช่ใช่คนไทยเออเขาบอกเขาอ๋อไม่น่าหรอเหมือนหน้าเหมือนคนขเขมรผมก็แบบเออหน้าเหมือนคนขเขมรสรุปผมหน้าเหมือนคนทุกชาติเลยนะเอาจงจริงตอนที่นั่งอยู่ไอบนรถกับพี่อะไรอะ่าพเโรอ่ะไอพเอรรัมเขาก็บอกว่าผมเหมือนคนจีน แล้วตอนที่แบบเดินอยู่ในวัดก็มีคนมาทักผมว่าเป็นคนญี่ปุ่นแล้วนะอันนี้บอกเหมือนเขมเมนแต่ดูมีชาติอะไรอีกบ้างไม่มีใครพูดเหมือนคนไทยเลยนะเอาจริงๆยังไม่มีใครบอกว่าผมเหมือนคนไทยเลยเอ้ยมีมีคนนึงนี่หว่าไอพี่คนขับรถที่มาเรียกผมไปขึ้นรถนั่นแหละโอเคก็เดี๋ยวรอไปขึ้นรถนะทุกคนคือ,อตอนนี้เก้าโมงครึ่งแต่ว่ามีผมคนเดียวนั่งอยู่ที่นั่งรอรถอยู่ เหมือนที่เหลือตอนนี้ที่เขาตอนแรกที่มีคนนั่งรอเยอะๆเขาขึ้นรถคันนี้หมดแล้วนะคันนี้ไปที่กรุงเทพแต่ของผมไปพนมเปญน,นี่ผมคนเดียวหรอหรือว่าจริงๆแล้วเขามีแบบเขามีแวะรับหลายที่ปะ่ะแต่ผมไม่เลือกหรอเดี๋ยวเลือกไม่ได้ไม่ดูดิจะไม่เป็นไรก็เราลองนี่แหละโอเค six A you can get under โอเคอะไร โ okay. อเคคือเมื่อกี้ที่ผมนั่งรออยู่ไอ้คันที่ผมหันให้ดูว่าเป็นรถแบงเขาก,ก,ก็มันคือรถไปพนมเป็นเว้ดีนะที่ผมเดินไปถามไม่งั้นนั่งรอรถออกแบบเกือบแหละ <laughs> เกือบได้นั่งเออแล้วโอเคก็ เป็นรถก็ประมาณนี้นะก็เหมือนรถโถทั่วไปแหละไม่มีอะไรหชั่วโมงคงไม่มีอะไรหรอกมั้งแค่เกือบไม่ได้ขึ้นถนนเป็บยบาย,บายเส้นเรียบหวั <c oughs> งว่าจะได้มาอนะีกจริงควรมาผมบอกเลยใครไม่เคยมาเส้นเรียบควรมาครับ